สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ สำหรับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนี้ก็อยู่ที่อำเภอกบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรี ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจารย์นัทจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปในพิธีการพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้ก็มีรายการพุทธาภิเษกเกี่ยวกับวัตถุมงคลอย่างมากมายเลยนะครับติดตามชมกันให้จบคลิปเลยครับสำหรับท่านที่เป็นสายพระอย่าพลาดนะครับ คลิปนี้สาระดีๆมีประโยชน์ อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ การก่อสร้างนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือโบสถ์หลังใหม่นะครับต่อไปก็ จะเป็นโบสถ์ที่มีความงดงามแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับสวยที่สุด ของสำนักสงฆ์เขาแก้วทองปัจจุบันนี้เรียกสำนักสงฆ์นะครับ แต่ในอนาคตวันข้างหน้าก็จะกลายเป็นวัดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะขอชวนสักครั้งนะครับมานะครับมาทำบุญกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณพิธีพุทธาภิเษกนะครับตอนนี้หลวงปู่บุญมาก็ขึ้นธรรมาสน์อธิษฐานจิตแล้วนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่ บริเวณสถานที่ พุทธาภิเษกแห่งนี้วันนี้ก็มีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังเยอะเลยนะครับที่นำมานะครับ วันนี้ก็มีพระเกจิอาจารย์มาหลายที่เลยนะครับ ก็มาจากปราจีนบุรีนะครับก็มีนะครับแล้วก็มาจากจังหวัดอยุธยา มาจากกรุงเทพมหานครนะครับ หลักๆเลยก็คือหลวงปู่บุญมานะครับ กำลังอธิษฐานจิต ปลุกเสกของให้มีความเข้มแข็งความเข้มขลังนะครับทั้งเข้มแข็งและเข้มขลังเลยแหละนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่ สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปของหลวงปู่นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวหลวงปู่ก็อยู่บนธรรมาสน์นะครับกำลังอธิษฐานจิตปลุกเสก ด้วยความเข้มขลังเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับก็เดินทางมาที่ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองแห่งนี้นะครับมาทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์เพราะว่าการทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นี้สำคัญมากเลยนะครับบางทีเราเดินเข้าไปตามวัดตามวาไป เหยียบหินดินปูนทรายติดเท้าติดรองเท้าเราไปอะไรไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำบุญใช้หนี้สงฆ์นะครับ แล้วจึงจะดี สำหรับคลิปนี้ เราจะอยู่ด้วยกันระยะเวลาไม่ยาวนานเกินไปนะครับ ถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับคราวหน้าเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมและมาไหว้พระทำบุญที่ สำนักหลวงปู่บุญมานะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการอยากลงนะเมตตามหานิยมเจิมหน้าผากให้เป็นสิริมงคลหรือว่าเจิมกระเป๋าเงินหรือว่าเจิม ถังเงินการค้าการขายอะไรต่างๆทั้งหมดนำมาได้เลยนะครับ นำมานิมนต์ให้หลวงปู่ได้เจิมเพื่อเป็นสิริมงคล ค้าขายดีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ อตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณพิธีพุทธาภิเษกนะครับ วันนี้ก็มีวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง เช่นตะกรุดนะครับ หรือเป็นเหรียญหรือพระผงนะครับก็นำมากันเยอะแยะมากมาย หลวงปู่ก็อธิษฐานจิตแล้วก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเข้าร่วมพิธีกันเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับวันนี้ ครับสำหรับช่วงนี้หลวงปู่กำลังอธิษฐานจิตนะครับ เพื่อเป็นการปลุกเสก ให้วัตถุมงคลนี้มีความเข้มขลังนะครับ เพราะว่า ตามประวัติความเป็นมาแล้วหลวงปู่ได้ปลุกเสกแต่ละครั้งนะครับ เมตตามหานิยมปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ เพราะว่าของทุกรุ่นนี้มีประสบการณ์หมดนะครับจากหลวงปู่บุญมานะครับ ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่ บริเวณพิธีการนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณด้านข้างนี้ก็มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์เวลาเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่เดินทางมาก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันได้เลยทุกวันนะครับ ครับตอนนี้ก็ มีพี่ๆน้องๆสาธุชนนะครับก็เดินทางมาเข้าร่วมพิธีกันเยอะพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะอำลาพาจากกันไปตอนนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคลิปนี้มีเวลาไม่ยาวจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่ บริเวณ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ อตอนนี้ก็ เพื่อนๆและท่านผู้ชมก็อาจจะได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าแว่วๆนะครับเพราะว่า มีการตัดหญ้าอยู่ที่บริเวณใกล้ๆนี้นะครับ วันนี้เราก็ พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆที่เป็นสายบุญนะครับมาเข้าร่วมพิธีและมาร่วมทำบุญกับทางวัดตอนนี้หลวงปู่ประพรมน้ำมนต์เพื่อให้เป็นสิริมงคลแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ พวกเราก็น้อมรับนะครับ น้ำมนต์หรือว่า น้ำพุทธมนต์จากหลวงปู่บุญมาได้ประพรมให้เป็นสิริมงคลนะครับ ครับก็มีพี่ๆน้องๆนำวัตถุมงคลนะครับ มาเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษก ตอนนี้ก็ พุทธาภิเษกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนี้ไปหลังจากที่หลวงปู่ได้ฉันเพลแล้วนะครับ หลวงปู่ก็จะรับแขกรับลูกศิษย์ต่อไปสักพักหนึ่งหลวงปู่ก็จะได้ เข้ากุฏิพักผ่อนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจและติดตามชมกันมาโดยตลอดเราก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ช่วยกันติดตามมาเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการเจิมให้เป็นสิริมงคลก็มาได้เลยนะครับตอนนี้หลวงปู่ก็เจิมให้กับบรรดาลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเอาละครับเราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับ เดี๋ยวมีเวลาผมอาจารย์นัทก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีกที่ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้หลวงปู่บุญมานะครับ เราเคารพนับถือและศรัทธากราบไหว้ไว้ไม่เสียหลายนะครับเรากราบไหว้ได้เต็มที่เลยคลิปนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ